สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ หลังจากที่ผมอัพคลิปการหลอกลวงทางโทรศัพท์ของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไป ก็ได้รับผลการตอบรับดีเกินคาดครับ มีคนเข้ามาดู มีคนเข้ามาชื่นชมกันมากมาย ก็ดีใจครับที่เป็นประโยชน์กับทุกคนได้ วันนี้ผมก็มาอธิบายคลิปการหลอกลวงของแก๊งต่างชาติที่เข้ามาหาผลประโยชน์จากความใจดีของคนไทย จากความมีอัธยาศัยดี ความมีน้ำใจที่คนไทยเรามีต่อคนต่างชาตินะครับ พฤติการของคนร้ายเป็นอะไรก็คือ คนร้ายใช้การแลกเงินกับคนไทยเรา แล้วทำทีว่าเลือกเงินเลือกแบงค์เอาหมวดอักษรนี้ที่เป็นไทยแลนด์หรืออะไรเพื่อให้เรางงๆนะฮะ ก็จะงงๆทำให้เราไม่ทันเขาทำให้เราต้องสูญเสียทรัพย์สินของเราไปโดยไม่รู้ตัว วิธีการของคนร้ายเป็นยังไงนะครับ เพื่อนๆก็คงอยากรู้กัน วันนี้ผมไปหาข้อมูลมา ก็จะมาอธิบายถึงทั้งวิธีการของคนร้าย วิธีการป้องกัน และวิธีการตั้งสติเมื่อเจอเหตุการณ์ทำยังไงนะฮะ ก่อนอื่นไปดูคลิปด้วยกันนะฮะ ผมจะอธิบายไปด้วยพร้อมเปิดคลิปให้เพื่อนดูครับ นี่นะครับ สถานที่สถานที่เกิดเหตุนะครับ เป็น เอ เอส Shop ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ อ่า เพื่อนสังเกตดูว่าจะมีพนักงานอยู่ที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสอยู่สองคนนะครับ นี่นะครับ คนร้ายในคดีนี้เป็นแขกขาวชาวอิหร่าน คนแรกเป็นใส่เสื้อกล้ามเข้ามาติดต่อซื้อซิมโทรศัพท์นะครับ เขาก็มาเลือกซิมนะครับ มาเลือกซิมโทรศัพท์ไปเพื่อจะมาจ่ายเงินตรงนี้นะฮะ ก็ดูไปจะเห็นว่ามีพนักงานเข้าไปต้อนรับพูดภาษาอังกฤษต้อนรับเขาอย่างดีนะครับ คนร้ายใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารนี่ผมเอานี่ครับนะครับ ก็ดูไป นี่คือคนร้ายคนแรก คนร้ายในคดีนี้มีสามคนนะครับ นี่คนร้ายคนที่สองนะครับ คนร้ายคนที่สองเข้ามาปึ๊บมาเอาของมาวางทำทีว่าเป็นเพื่อนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะหยุดไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ นี่มาแล้วคนร้ายคนที่สามนะครับ จากภาพดูนะครับ คนร้ายมีสามคน คนที่หนึ่งเสื้อกล้ามสีขาว คนที่สองเสื้อเชิ้ตสีน้ำตาล และคนที่สามเสื้อเชิ้ตสีฟ้านะครับ ซึ่งในคดีนี้คนที่ก่อเหตุลงมือก็คือคนเสื้อเชิ้ตสีน้ำตาลนะครับ ก็พฤติการเขามาจ่ายเงินค่าซิมให้เพื่อนของเขา พร้อมกับขอแลกเงินกับแคชเชียร์นะครับ ขอแลกเงินไปเพื่ออะไร อ่า เขาอาจจะแบงค์ใหญ่มาแบงค์พัน ขอแลกเป็นแบงค์ร้อยสิบใบได้ไหมครับ อะไรอย่างเงี้ยแต่เขาพูดเป็นภาษาอังกฤษ ก็จะทำให้พนักงานของเราเกิดความประมาด้วยความที่เราเป็นคนไทย อุ้ยคุยภาษาอังกฤษไม่เก่ง แต่ไม่เป็นไรเรายิ้มสวย เรายิ้มให้เขาก่อนนะครับ ก็ดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวคนร้ายจะทำการขอแลกเงิน ซึ่งแคชเชียร์ก็จะทำการแลกให้ และหลังจากนั้นเขาก็จะขอเปลี่ยนแบงค์โดยทำการเอามือขึ้นไปจับแบงค์ที่แคชเชียร์ แล้วก็ทำให้แคชเชียร์งงๆ เดี๋ยวไปดูกันว่าเกิดอะไรขึ้น นี่นะครับ คนร้ายหยิบเงินออกมาจากกระเป๋าสตางค์นะครับ เพื่อจะขอแลกกับแคชเชียร์ แคชเชียร์ก็งงๆนิดนึงครับ แต่ไม่มีอะไรนะครับ นี่รับเงินมาแล้วค่ะ นับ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 โอเค แลกทั้งหมด สามสิบใบใช่ไหมคะ นะครับ ก็หยิบแบงค์ร้อยมาให้ สามปึก ไม่เอา ผมไม่เอาใบนี้นะครับ ดูจังหวะนี้ เดี๋ยวจะมีจังหวะที่คนร้าย เอามือ นี่ จังหวะนี้นะฮะ คนร้ายก้มไป ตอนแรกแคชเชียร์ยื่นให้แล้ว แบงค์ร้อยที่คนร้ายขอแลก แต่คนร้ายไม่เอา ยื่นกลับ ไม่เอา ผมขอเป็นหมวดอักษร ตัวทีได้ไหม ไทยแลนด์ ผมอยากได้หมวดอักษรนี้นะครับ พูดเป็นภาษาอังกฤษ ทำให้แคชเชียร์เกิดอาการงง และคนร้ายก็ฉวยโอกาสตอนนี้นะครับ นี่ผมจะเอาใบนี้ เอามือยื่นไปที่แคชเชียร์ หยิบไปหยิบมาพลิกกลับหน้าพลิกหลังให้แคชเชียร์ดู แล้วก็เขาจะอาศัยความไว เดี๋ยวจะเปิดคลิปให้ดูต่อไป ความไวของเขาคือการดึงแบงค์เข้ามาเก็บไว้ที่กระเป๋า นี่นะครับ ปึ๊บ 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 ผมจะเอาใบนี้ใบนี้ อ่า ปึ๊บ นี่จังหวะเมื่อกี้นะครับ ที่เขาดึงแบงค์เก็บไปแล้ว ตอนนี้แคชเชียร์ของเราได้เสียรู้คนร้ายไปแล้ว เสียเงินไปโดยไม่รู้ตัว ไวมาก ไวมาก อ่า เมื่อคนร้ายปฏิบัติการเสร็จ คนร้ายเสื้อน้ำเงินเดินออกไปก่อนเป็นคนแรก คนเสื้อน้ำตาลเดินออกไป คนเสื้อขาวเดินไป นี่คือเสร็จสิ้นแล้วนะครับ คนร้ายได้กระทำผิดเกิดขึ้นแล้ว อ่า เราดูกันมาถึงตรงนี้ เกิดข้อสงสัยไหมครับว่าแคชเชียร์รู้ตัวหรือไม่ ผมเชื่อว่าแคชเชียร์ก็เกิด sense แล้วล่ะ รู้สึกสัญชาตญาณได้แล้วล่ะว่ามันมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้น แต่เรายังไม่รู้หรอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ แต่แคชเชียร์เขารู้ตัวแล้ว เดี๋ยวคอยดูนะฮะว่าเขารู้ตัวยังไงระดับไหน นี่นะครับ เขาก็มาคุยกัน เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ดูงงๆกันจังเลยนะครับ ทั้งแคชเชียร์ทั้งเพื่อน นี่เมื่อกี้ฝรั่งคนเมื่อกี้เขาขอแลกเงินเนี่ย เนี่ยฉันก็หยิบมาให้อย่างงี้ปุ๊บปุ๊บเขาก็ขอเลื่อนหมวดอักษร เขาอยากได้หมวดนี้เขาไม่เอาหมวดนี้ อ๋อแล้วแล้วแล้วฉันว่ามันแปลกๆนะ ทำไมต้องเลือกหมวดอักษรด้วย ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ ก็คือมีเกิดข้อสงสัยในใจเราแล้วล่ะ แต่คงไม่มีอะไรว่า อุ้ยลูกค้าเยอะจังเลย อ่า ดูแลลูกค้ากันก่อนเนาะ อ่า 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 โอเค โอเค เดี๋ยวเราไปต้อนรับลูกค้ากัน ดูแลกัน อ่า เห็นไหม คืออาศัยความวุ่นวายนะครับ ตอนนี้แคชเชียร์ก็ยังไม่รู้หรอกว่าเงินหายไป แต่แค่รู้สึกว่ามันแปลกกันจังเลยที่ ชาวต่างชาติสามคนเข้ามาขอแลกแบงค์ แล้วก็มีการเลือกหมวดอักษรด้วย ทำไมไม่เห็นปกติไม่เห็นมีคนไทยขอเลือกเลย เขาขอแลกกันแบงค์ร้อยแบงค์ไหนก็ใช้ได้เหมือนกันนะฮะ นี่นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้น เขาก็มารู้ตัวทีหลังเมื่อนับเงินแล้วว่าเงินหายไป กว่าจะรู้ตัว กว่าจะแจ้งความ ความเสียหายก็เกิดขึ้นแล้ว ต้องเสียเวลาและเสียเงินทองไปกันโดยไม่รู้ตัวนะครับ ซึ่งวิธีการของร้ายเพื่อนก็ดูไปแล้วคร่าวๆนะครับ คนร้ายไม่ได้เลือก อ่า จะเลือกสถานที่ยังไงที่เป็นกลุ่มเสี่ยงนะครับ ตามเนื้อข่าว ตามอะไรที่ตามหน้าหนังสือพิมพ์หรือตามข่าวต่างๆ ทางโทรทัศน์ ผมก็รวบรวมมาได้คร่าวๆ ก็จะมีห้างสรรพสินค้า จุดที่เป็นแคชเชียร์ เพื่อนๆที่เป็นแคชเชียร์ เป็นพนักงาน จ่ายเงินพนักงานอะไรเงี้ยก็ต้องระวัง ตามตลาดนัดตลาดสดนะครับ แม่ค้าขายผลไม้ยังโดนมาแล้ว ขายผลไม้โดนยังไงนะครับ ฝรั่งก็ทำทีมาเลือก ว่าเอ้ยจะซื้อผลไม้ลูกนี้ลูกนี้ลูกนี้ ถึงเวลาหยิบแบงค์พันให้นะครับ หยิบแบงค์พันให้ แม่ค้าก็บอก โอ้แบงค์พันเลยก็ต้องทอน พอทอนตังไปฝรั่งก็จะเฉยเฉยแล้วโอ้ยผลไม้ไม่สุกเลยไม่สดเลยนะครับ ขอคืนอ่าพอคืนเสร็จปุ๊บแม่ค้าก็คืนผลไม้อ่ะรับผลไม้คืน ก็เอาตังค์แบงค์พันคืนให้ฝรั่ง ฝรั่งก็หยิบตังค์ทอนให้ แต่คืนเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะฮะ เนี่ยฮะ มันจะเกิดอาศัยความวุ่นวาย แล้วเขาก็เชิดเงินไปโดยไม่รู้ตัว หรือตามร้าน โชห่วยต่างๆ ร้าน ขายของเล็กๆ ร้านของชำร้านอะไรเงี้ยฮะ คนร้ายก็จะเลือกวิธีการอย่างนี้ อาศัยความที่เราไว้เนื้อเชื่อใจ อาศัยความที่เราเป็นคนไทย อยากจะบริการเขา อยากจะดูแลคนต่างชาติเป็นอย่างดี เพราะคนไทยคือสยามเมืองยิ้มนะครับ ก็ทำให้คนร้ายสามารถก่อเหตุได้โดยง่าย มาพูดถึงวิธีการป้องกัน เราจะทำยังไงเมื่อเราเจอเหตุการณ์อย่างนี้นะครับ ก็ ส่วนใหญ่ในปัจจุบัน คนร้ายที่กระทำการแบบนี้เป็นชาวต่างชาติ มักจะเป็นชาวอิหร่านนะครับ ไม่ได้ไม่ได้กล่าวหาเขานะฮะ แต่ว่าจากสถิติคดีเป็นชาวอิหร่านคือหรือแขกขาว แขกขาวลักษณะยังไง หน้าก็จะคมๆ แต่ว่าหน้าเหมือนแขกนะครับ เหมือนแขกเพื่อนก็คงเข้าใจกันว่าเป็นยังไง คือผิวหน้าคมตาคมจมูกโด่งนะครับ แต่ว่าผิวขาวคือไม่ใช่ฝรั่งแต่เป็นแขกแขกขาว คือถ้ามีบุคคลเหล่านี้มากันเป็นกลุ่ม สามสี่ คนทำทีว่าจะมาซื้อของทำทีว่าจะมานู่นมานี่ชวนเราคุยอะไรเงี้ย ให้เราตั้งสติไว้ก่อนเลย ให้เรารู้รู้ให้ทัน คือเขาอาจจะมาเป็นลูกค้าเราจริงๆก็ได้เราก็บริการอย่างดี แต่เราต้องตั้งสติและรู้ทัน นะครับ เขาซื้อของจ่ายเงินเราทอนให้เขาปกติไม่มีอะไร กรณีอย่างนี้ไม่มีอะไร แต่ถ้าเมื่อใด เขาบอกขอแลกเงิน เราต้องคิดให้ได้เลยว่า เอ้ย นี่มัน แก๊งแลกเงินที่เคยฟังมานี่ว่าใช่แน่ๆเลยนะ มันใช่แล้วแหละ ตั้งสติเลยนะฮะ คือเป็นไปได้ ถ้าเราตั้งสติคนร้ายรู้แล้วล่ะว่าเรามีสติมันก็จะไม่กล้าที่จะทำ เราอาจจะบอกว่า อืม ไม่มีเงินที่นี่ไม่มีนโยบายให้แลกเงินนะคะ ไม่แลกไม่ได้ค่ะ อะไรก็ว่าไปนะฮะ ไม่ต้องไปเสียดายว่าเราจะขายของชิ้นนั้นไม่ได้ พอรู้ไว้เลยว่าการแลกเงินเนี่ยมันผิดปกติแล้ว มีแนวโน้มว่าจะเป็นคนร้ายมากนะครับ มีแนวโน้มว่าจะเป็นคนร้ายสูงมาก เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปเสียดาย ถ้ากลัวว่าเราไม่แลกแล้วเขาจะไม่ซื้อของเราปล่อยเขาไปเถอะ เพราะว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นเรามันไม่คุ้ม นะฮะ ถ้าเป็นไปได้สามารถแจ้งตำรวจในขณะนั้น หรือว่าเรียกเพื่อนที่เป็นผู้ชาย เรียกลูกน้องที่เป็นผู้ชาย หรือใครก็ตามให้มาช่วยกันดูซิคนเนี้ยมันเป็นยังไงจำรูปพรรณสันฐานเอาไว้ แล้วแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ หรือว่าเป็นไปได้จับกุมตัวได้ก็จับกุมตัวเลยฮะ จะได้ช่วยกันกำจัดชาวต่างชาติเร็วๆไปให้ได้นะฮะ ก็ เท่านี้ฮะเพื่อนก็จะ รอดพ้นจากการตกเป็นเหยื่อของแก๊งหลอกแลกเงินได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่จะถึงนี้ประเทศไทยของเรา ก็จะเปิดสมาคมอาเซียนอย่างสมบูรณ์แล้วนะครับ ชาวต่างชาติก็จะเข้ามาในประเทศไทย ได้อย่างมากขึ้นได้อย่างง่ายดายและเข้ามากันมากมาย เศรษฐกิจก็น่าจะดีขึ้น ถามว่าสิ่งที่ตามมาก็คืออาชญากรรมที่จะพุ่งสูงขึ้นจากการก่อเหตุของชาวต่างชาติ ก็อยากให้คนไทยด้วยกันทุกคนนะฮะช่วยกันดูแลกัน เราเป็นเมืองไทยสยามเมืองยิ้ม เราดูแลนักชาวต่างชาติดีๆ แต่เราก็อย่าลืมที่จะดูแลตัวเราเอง และดูแลเพื่อนๆของเรา ให้ทุกคนสามารถดำรงชีวิตได้อย่างสงบสุขและปกติ ความดีก็ คนดีก็ต้องอยู่สบายนะฮะ แต่คนชั่วร้ายเราก็ต้องจับมาดำเนินคดีให้หมดนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้ไม่ได้อัดไม่ได้ถ่ายมานานละ สองปีที่ไม่ได้ทำเลย เพราะว่าภารกิจงานที่มากมาย วันนี้ก็หากมีข้อผิดพลาดประการใดข้อมูลใดไปพาดพิงกับบุคคลใด ก็ต้องขออภัยมาในคลิปนี้ด้วยนะครับ หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรก็ขอสวัสดีครับ